ผมเป็นคนชอบขับรถครับ ขับรถทุกประเภท ยิ่งรถมีสมรรถนะมากเท่าไหร่ ผมจะเค้นเอาประสิทธิภาพสูงสุดทั้งหมดออกมา ดึงเอาพละกำลังทั้งหมดมาใช้งาน ทดสอบจนกว่าจะมั่นใจ และนี่คืองานของผม Drive Tester ยอดคนตักระห่ำ ชุดบุ้งกี๋ FL508 และ FL588 front loader ใหม่จากคูโบต้าสำหรับแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L4018 และ L5018 ดีไซน์ทันสมัย เส้นสายโค้งมน สวย โฉบเฉี่ยว สะกดทุกสายตา แข็งแกร่ง ทนทาน ชุดบุ้งกี๋ที่ออกแบบให้เหมาะสมกับการใช้งาน มีทั้งใช้ตักผลผลิตทางการเกษตร และใช้ตักวัสดุก่อสร้าง เราพร้อมแล้วกับการทดสอบอย่างเข้มข้นจากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านสุดระห่ำ ด่านทดสอบความสูง เราจะทดสอบความสูงของชุดบุ้งกี๋ FL588 เพื่อยกผลผลิตทางการเกษตรขึ้นรถบรรทุกที่ความสูง 3 เมตร พร้อมแล้วเริ่มได้ กับความสูง 3 เมตร ชุดบุ้งกี๋ FL588 ยกผ่านได้สบายๆครับ แต่ทีมทดสอบเห็นว่าขีดความสามารถของชุดบุ้งกี๋นี้ยังไปต่อได้อีก จึงได้เพิ่มขอบความสูงของรถบรรทุกอีก 20 เซนติเมตร เพื่อท้าทายการทำงานของชุดบุ้งกี๋ FL588 ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้ แล้วก็ผ่านไปได้อย่างง่ายดายที่ความสูง 3 เมตร 20 เซนติเมตร ในขณะที่แขนยกอยู่ในตำแหน่งสูงสุด แต่ทัศนวิสัยการมองกลับไม่เป็นอุปสรรคต่อผู้ขับขี่ เพราะแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L5018 ได้ดีไซน์ให้มีหลังคาแบบซันรูฟเพื่อช่วยให้ผู้ใช้งานมองเห็นบุ้งกี๋ได้ตลอดเวลา เพิ่มความสะดวกสบายในขณะใช้งาน ด่านทดสอบความสมดุล เมื่อผลผลิตทางการเกษตรไม่ควรเกิดความเสียหายในขณะขนย้าย ดังนั้นเราจะทดสอบความสมดุลของปากบุ้งกี๋ FL588 ในขณะยกขึ้น ลง และขับเคลื่อนพร้อมกับการกลับรถ ผลผลิตทั้งหมดต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์ เมื่อพร้อมแล้ว เริ่ม ชุดบุ้งกี๋คูโบต้า FL588 ออกแบบให้มีระบบรักษาระดับปากบุ้งกี๋ให้สมดุลตลอดเวลา ไม่ทำให้ผลผลิตทางการเกษตรตกหล่นเสียหายในขณะขนย้าย ชุดบุ้งกี๋คูโบต้า FL588 ทำงานได้อย่างสมบูรณ์ผ่านการทดสอบครับ นอกจากความสมดุลของปากบุ้งกี๋แล้วแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L5018 ยังเสริมความปลอดภัยในขณะทำงานด้วยชุดกันชนหน้า front guard พร้อมออกแบบมาให้สามารถติดเหล็กถ่วงหน้าได้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ชุดบุ้งกี๋คูโบต้า FL588 สามารถถอดประกอบได้อย่างง่ายดายโดยหาพื้นที่เรียบและแข็งแรง แล้วทำเพียง 4 ขั้นตอน 1. ยกบุ้งกี๋ขึ้นประมาณ 30 เซนติเมตรกางขาตั้งทั้งสองด้านลง แล้วโยก control ไปทางขวาเพื่อวางบุ้งกี๋ลง 2. ถอดสลักบูมทั้งสองด้านออก 3. โยก control ไปทางซ้ายเพื่อดึงบุ้งกี๋หมุนกลับให้บูมหลุดออก 4. ขยับ control ไปตำแหน่งวางก่อนถอดสายไฮดรอลิกออกแล้วปิดจุกเพื่อป้องกันฝุ่น ถอยแทรกเตอร์ออกไปใช้งานอย่างอื่นได้ทันที หากต้องการประกอบเข้ากับแทรกเตอร์ก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายและรวดเร็วเช่นกัน ด่านทดสอบความเร็ว ชุดบุ้งกี๋คูโบต้า FL588 สามารถทำงานพร้อมกัน 2 ขั้นตอน ทั้งยกแขนและเท ผู้ขับขี่ต้องมีความเชี่ยวชาญ จึงจะสามารถรีดเค้นประสิทธิภาพสูงสุดออกมาได้ ด่านทดสอบนี้เราจะจับเวลาตั้งแต่ยกแขนขึ้น เท ดึงกลับ เอาแขนลงมาตำแหน่งเดิม ทั้งหมดให้เวลา 12 วินาที พร้อมแล้ว เริ่มได้ ผ่านไปอย่างสบายๆ ใช้เวลาแค่เพียง 11.19 วินาที แต่ทีมงานยังเห็นว่าสมรรถนะของชุดบุ้งกี๋คูโบต้า FL588 และฝีมือของผู้ขับขี่ยังไปได้อีก เราจึงให้เวลาใหม่แค่เพียง 10 วินาที ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม ด่านทดสอบความเร็ว ชุดบุ้งกี๋คูโบต้า FL588 ใช้เวลาไปเพียง 9.47 วินาที ด้วยการออกแบบให้ระบบไฮดรอลิกสามารถทำงานพร้อมกันได้ 2 ขั้นตอน ทั้งการยกและการเท โดยใช้เพียงคันควบคุมเดียว จึงทำให้สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วและคล่องตัว พร้อมมีที่ล็อกคันควบคุม ช่วยลดความผิดพลาดที่เกิดจากการโดนคันควบคุมโดยไม่ตั้งใจ หลังจากทดสอบชุดบุ้งกี๋คูโบต้า FL588 กันมาหลายด่านแล้ว คราวนี้เรามาลองทดสอบชุดบุ้งกี๋คูโบต้า FL508 กับแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L4018 กันบ้าง ที่มาพร้อมบุ้งกี๋ตักวัสดุก่อสร้าง และการทดสอบในวันนี้ก็คือ ด่านยกน้ำหนัก ก่อนการทดสอบทีมงานได้เตรียมหินไว้จำนวน 8 ถุง ถุงละ 50 กิโลกรัม เราจะใส่หินในบุ้งกีจำนวน 7 ถุง ซึ่งเท่ากับ 350 กิโลกรัม เพื่อทดสอบกำลังยกของชุดบุ้งกีคูโบต้า FL508 เมื่อพร้อมแล้ว เริ่มครับ ยกขึ้นได้อย่างง่ายดายครับ และแน่นอนว่านักทดสอบสุดระห่ำคนนี้ต้องการยกให้ถึงขีดสุดของสมรรถนะ ทีมงานจึงเติมถุงหินเข้าไปอีก 50 กิโลกรัมทันที พร้อมแล้ว ยกได้ เห็นกันชัดๆแล้วนะครับ ว่าชุดบุ้งกีคูโบต้า FL508 สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ยกน้ำหนักได้สูงสุดถึง 400 กิโลกรัม ส่วนชุดบุ้งกีคูโบต้า FL588 สามารถยกได้ถึง 450 กิโลกรัม นอกจากนี้ชุดบุ้งกีคูโบต้า FL588 และ FL508 ยังได้เพิ่มระบบวาล์วที่จะตัดระบบน้ำมันไฮดรอลิกออกอัตโนมัติ เมื่อมีการยกน้ำหนักเกินมาตรฐาน เพื่อลดความเสี่ยงต่อการเสียหายของชุดบุ้งกีอีกด้วย ชุดบุ้งกีคูโบต้า FL508 และ FL588 ผ่านทุกด่านการทดสอบ การันตีจากผู้เชี่ยวชาญสุดระห่ำที่เค้นทุกขีดความสามารถ ดึงประสิทธิภาพสูงสุดออกมาในทุกด้าน และยังรองรับงานตักที่หลากหลาย ชุดบุ้งกีคูโบต้า FL588 สำหรับแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L5018 และชุดบุ้งกีคูโบต้า FL508 สำหรับแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L4018 แข็งแรง ทนทาน ทำงานเร็ว คูโบต้า นวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต